สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดทะเลค่ะ ใส่กับผักกวางตุ้งค่ะ ก่อนอื่นเราจะค้างกระทะให้ร้อนนะคะ เทน้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแบบนี้ค่ะ ไปผัดให้หอมๆนะคะ ให้กระเทียมของเรานะคะ หอมได้ที่ก่อนนะคะ พอกระเทียมเราหอมได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้ไข่สองฟองค่ะนะคะ ข้าวผัดทะเลใส่กวางตุ้งนะคะ หรือว่านะคะเป็นยอดผักกาดนะคะ อร่อยมากๆค่ะ วันนี้นะคะทำง่ายอร่อยค่ะ เราผัดให้หอมได้ที่นะคะ ตามด้วยใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็หมึกนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เราจะเอาไปผัดให้เขาสุกก่อนนะคะ ตามด้วยเราจะใส่ผักกวางตุ้งของเราก่อนนะคะ หรือว่าผักกาดของเรานะคะ เอาไปผัดให้สุกก่อนนะคะ เราค่อยใส่ข้าวลงไปค่ะ เมนูข้าวผัดนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะนะคะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาข้าวใส่ลงไปค่ะ เอาข้าวใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะผัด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 นะคะ ผัดจนกว่าข้าวของเรานะคะ จะนะคะแตกให้หมดนะคะ เพราะว่าเราไม่ลืมขยำข้าวของเราค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะนะคะ หรือว่าผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยนะคะซีอิ๊วขาวใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดให้เขานะคะ เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เมนูข้าวผัดกวางตุ้งทะเลอร่อยมากๆมากๆค่ะนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะนะคะใส่เกลือนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ จะได้มีความเค็มนิดๆค่ะ อร่อยค่ะ ข้าวผัดต้องมีความแบบกลมกล่อมนะคะ จะได้อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ผัดให้เขาเข้าที่แบบนี้เลยนะคะ นะคะ เราก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่นะคะ เป็นนะคะ พริกไทยนะคะ เราใส่ลงไปค่ะนะคะ เราก็ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็คลีคลีคลีแบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันเลยค่ะ เราใส่พริกไทยโรยพริกไทยนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมในข้าวผัดนะคะ จะได้อร่อยมากๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดทะเลกวางตุ้ง อร่อยมากๆค่ะ หรือว่าผักกาดของเรานะคะ หลังจากนี้เราก็เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ หอมมากๆและอร่อยมากๆค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ถูกใจมากค่ะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ข้าวผัดกวางตุ้งทะเล อร่อยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลัง